เจ้าคณะอำเภอจักราช พร้อมคณะสงฆ์ ญาติโยมอำเภอจักราช ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบกองทุนสงเคราะห์คณะสงฆ์อำเภอจักราช ครั้งที่หนึ่ง ณ วัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา คณะสงฆ์อำเภอจักราช คหบดีผู้ใจบุญ เจ้าของบริษัท ห้างร้าน ผู้มีจิตศรัทธา ข้าราชการ นักการเมือง พ่อค้าประชาชน โดยมีนายวิสูตรเจริญสรร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำอำเภอจักราช เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งนายชัยยะทองกระโทก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข นายประเสริฐศักดิ์ทินกระโทก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีระกอ และนายพงศธรอุปถัมภ์ นายกพุทธสมาคมอำเภอจักราช ต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีแห่ผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบกองทุนสงเคราะห์คณะสงฆ์อำเภอจักราชครั้งที่หนึ่งเป็นจำนวนมากค่ะ ในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบกองทุนสงเคราะห์คณะสงฆ์อำเภอจักราชครั้งที่หนึ่งนะคะ โดยมีพระครูสุภาจารนิวิทย์หรือพระครูนิต เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อการใช้เงินกองทุนคณะสงฆ์อำเภอจักราช ในการใช้จ่ายอยู่ในงานที่มหาเถรสมาคมทรงมอบหมาย ใช้จ่ายในงานด้านการปกครอง งานศึกษา งานเผยแผ่ งานสาธารณูปการ งานศึกษาสงเคราะห์ งานสาธารณสงเคราะห์ และงานพุทธมณฑลในอำเภอจักราช โดยหากสนใจร่วมสมทบกองทุนเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สาขาจักราช บัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชี กองทุนคณะสงฆ์อำเภอจักราช เลขบัญชีนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สี่ ห้า หรือที่บัญชีพระครูสุภาจารนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ได้โดยตรง อย่าลืมแจ้งและส่งสลิปการโอนให้พระครูด้วยนะคะ ท่านจะได้ดำเนินการให้ตามวัตถุประสงค์ต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ